สวัสดีค่ะป้า channel เองค่ะเกม Minecraft ก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันแล้วนะคะวู้ นะคะก็เราไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดกันอย่างนานนะคะ เพราะว่า world มันหายด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันในซีซั่นที่ 2 กันแล้วนะคะ เว่เว่อะไรล่ะ <laughs> นี่นะคะก็มาเล่นในเวอร์ชัน 1.11.2 นะนี่ นะแล้วก็ได้มาเล่นในซีซั่น2 กันแล้ว เดี๋ยวเราก็เริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่า เสียงซอมบี้แต่เข้าเกมมาแล้วทำลายป่าไปนะคะ มันเป็น biome ที่ อยู่ในหิมะมั้ง เมื่อกี้เดินสำรวจก่อนเปิดเกมนะคะ ก็มันมีหินตรงนี้ด้วยเนาะ เป็นถ้ำหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่มั้งอาจจะใช่ก็ได้นะ ลองลงไปดูก่อนก็ได้นะ เหมือนจะเป็นถ้ำนะคะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจแล้วกัน เดี๋ยวคืนนี้ขอฟาร์มของเล็กๆน้อยๆก่อน สังเกตได้ว่าเดือนนี้แทบไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะนี่คือเหตุผลที่จริงที่สุดแล้วในโลกแล้วนะคะ ขี้เกียจนะคะเอ้ยเราได้ยินเสียงแกะด้วย โอเค อ้าว สบายละ ทีนี้เราก็มี ของกินแล้วก็ มีที่นอนแล้วนะคะ แกะเยอะเลย เอามาเลยอาหาร มันมีหลายสีจังเลย แกะมันทำได้ขนแกะนี่ มีอยู่ ต่างสีแล้วมันจะทำเป็นเตียงได้ไหมวะ เอ้ย วางผิด <laughs> เอ้ยทำได้ เจ๋งล่ะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปฆ่าอีกตัวนี้ก่อน เสียงมัน เสียงมันนอนตัวแห้งเลย <laughs> เมื่อกี้เดี๋ยวนะ ตอนนั้น ก็เห็นหมูด้วย ใช่ เดินไปเห็น อุ้ยเจอถ่าน เจอถ่าน เปิดมาก็เจอถ่านเลยว่ะ สุดยอด อุ้ย ร่วง โอ้ โอ้นี่ไงเจอหมูแหละ โอ้โห สีไม่ใช่น่ากินอะไรอย่างงี้มันติดดินนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอือ ปึ๊บ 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 เอือ ตายสองนะคะ มีอีกไหมโอ้ นี่ตรงนี้นี่ไงนาย เอือ ปึ๊บ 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 ตายสิ คิ้วจะรอด ง้ามมือไปได้ ง้ามมือ โอเค เดี๋ยวเราต้องเผาอาหารแล้วแหละ ระหว่างขุดหินแล้วก็เผาอาหารไปตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราทำไฟสักนิดนึง เผื่อมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ไปตรงนี้ โอเค โอ้ อุ้ย ออกมานี่ ประหยัดไว้ก่อน เราฟาร์มหินเยอะๆนะคะ ไปทำบ้านหินก่อน ช่วงนี้ก็ นะฮะ เรียน summer กันบ้าง เปิดเทอมกันหรือยัง <laughs> ไม่เปิดหรอก ถามงั้น โอเค น่าจะพอแล้ว เดี๋ยว มาดูอาหารที่เราเผากันดีกว่าว่ามันเยอะแค่ไหนแล้วนะ ไวจังเลย ปิ่ม <laughs> ปิ่ม โอเค เราขุดหินเยอะๆก่อน ตอนนี้เรามี6อันเอง เราขุดให้เรามาสัก 30 60 อะไรอย่างงี้เนาะ สักชุดหนึ่ง น่าจะอยู่ได้ประมาณบ้านเล็กๆหลังนึงแล้วกัน ถือว่าโชคดีมากเลยนะ กับการที่อยู่ในคืนแรก ถือว่าของก็มาแบบว่า สมบูรณ์ดีอะไรอย่างงี้นะคะ ขุด เราไม่มีนี่นะคะ โชเวล เนี่ยแล้วก็ขุดดินได้แหละ 5 9 10 อีก2บล็อกแล้วกัน โอเค จะมืดแล้วด้วย ถือว่าผ่านคืนแรกมาได้ดีนะคะ เราขุด โอเค พอดีเป๊ะ อ๋อ มืดแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่สร้างบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะ สร้างตรงไหนดี หาได้ที่โล่งๆอ่ะ เอ้ย เราเจอเห็ดด้วย อยากได้ที่โล่งๆที่มันดีๆหน่อย กลางน้ำแล้วกัน แบบ monster ว่ายมายากอะไรอย่างงี้ไง 3 4 5 2 3 4 เอาเป็นบ้านแบบเล็กๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่พอนะคะ โอเค ดูสิเนี่ย มันเริ่มจะไม่พอแล้วเนี่ย เป็นเสาบ้านก่อน โอเค ปักท็อตแป๊บนึง ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ไม่ <laughs> เป็นไร อ่ะ วางของไป โอเค เราเผาเนื้อต่อ ใช้แค่อันเดียว ทำอันนี้เพิ่มด้วยแล้วกัน เหลืออันเดียวพอดีเลย โอเค นอนเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ไม่เห็นขาด้วยไหมเวอร์ชันนี้ โอเค เหมือนเสียงเกมจะ เบาไปนิดนึง ปรับหน่อย โอเค ระหว่างเราเผาเนื้อ <laughs> นะ ก็ไปหาของแถวนี้ก่อน เผื่อมันจะมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเรา อุ้ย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  อุ้ย ตกใจ ตกใจ นี่ achievement ด้วยนะคะ โอเค เราเจอแบบ ไม้แบบนี้แหละ ไม้แบบนี้มันอยู่ในไบโอมเห็ดด้วยเหรอ หรือมันฟลุกเกิดขึ้นมา เนี่ยมันติดกันนะ อ๋อ อาจจะเชื่อมกันอะไรแบบนี้เนอะแล้วมันก็เกิดอาการ อะไรแปลกๆนะคะ ดูสิมีต้นเห็ดแล้วก็ต้นไม้แบบนี้ด้วย อาจจะเป็นไบโอมอย่างนี้อยู่แล้วก็ได้นะคะ เราอาจจะ ไม่รู้มาก่อน ตัดไม้ ฟาร์มไม้ เมื่อกี้เสียงตัวอะไรกินหญ้าน่าจะเป็นแกะนะคะ ใช่ไหม แถวนู้นเนี่ยมันน่ากินจริงๆ โอเค เราอัดมาได้ก็ 10 นาทีกว่าๆแล้วเนาะ ก็ ถือว่า part แรกก็ทำแป๊บเดียวพอ อุ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้จะสั้นหน่อยเนาะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้น โอเค ไว้เจอกันใหม่ EP ที่2ค่ะ โอเค บ๊ายบาย